ฟเถอะ ไม่เซฟให้
อ๋อ
One enemy remaining.
โอ้ไปทำไมทำไม
อ่าเรียบร้อยตกไปตายเหมือนเดิม
เฮ้ยไฮไลท์
ได้แอดนะได้แอด
ไฮไลท์ลงคลิป
พี่ชุบผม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 
ไม่ต้องชุบเฮ้ย ว่ามันแปลกๆว่ะ
เฮ้ย
กูว่ามันแปลกๆว่ะ
อ๋อครับ
อุ้ยกองทัพไอ้ขี้จะตาย
ไอ้พี่ก้อนเหรอเอ้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วย <laughs> กูโดนทุกอย่างเลยเร็วๆ อุ้ย โอ้กูโดนทุกอย่างเลย โอ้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 
เอาเหี้ยไม่นะก็หิวไปหายละ
ไอ้ผมโดนทั้งสโมกโดนทั้งไอ้นั่น ลูกตาลงโดนอันนั้นอีกโดนปลาดาวอีกใส่หน้าอีก
ทีมทีมทีม
เฮ้ยฮิวกูทำไม ใครไม่ปาระเบิดใส่
หลังเข้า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 มันอยู่นู่นไอ้โจงไอ้แบบไม่มอง เออ
ไอไอไอตัวปิงนะครับมันจะเล่นแบบไอตัวปิงนะครับ ไอตัวปิงมาคนแรกเลย
สภาพ
ไอ้พี่พี่ฮิวพี่ก้องกันดีกว่า There they are. ติดระเบิดแล้ว
พี่โตพี่โตเชอ เชอรี่ฟรีนะมีเชอรี่ไม่หิว
เอ้าเหี้ยอะไรวะน่ะ
ตันมาช่วยหน่อยตันไอ้คุณบีมถือปืนมานะ
ไม่เก็บเชอรี่ฟรี
เฮ้ยยอด
มันหายไปไหนไม่รู้สามตัว
เสียงไม่ชุบเลยอ่ะ
โต
เสียงชุบ
One enemy remaining.
โตอยู่ไหนเอแล้ว
ไอ้คุณโตคุณโตจะไปฮิวมันคุณโตไอ้คุณโตบอกจะเก็บไว้ฮิวตัวเองไง
อ้าว sorry มันติดวิญญาณของหมอเข้าสิง
ไอ้ตันลงไปเลยตันลงไปเลยเดี๋ยวพี่อยู่ข้างบนให้
อะไรอะไรของมึง
เฮ้ยเฮ้ยดูดูไฮไลท์ตันดีกว่า
อุ้ยเหี้ย
เอ้าตันอยู่ไหน มึงไม่บอกเลยอ่ะตัน
ตัวตัว
อ้างอ่ะ
เลยอ่ะ
ใช่เหรอ เอ้ามันอยู่มันอยู่ซอกนั้น
โดนพารานอย
โอ้ยเหี้ย
Spike down A.
รับหัวขนาดนั้น
ดูแฟงให้บ้างดิเสียวว่ะ
ซ้ายซ้ายพี่โตไปซ้ายเลยพี่พี่เจอเลยตรงนี้ตรงนี้มีหนึ่งตัว
โอ้ย ปักเกนนี่สวยว่ะเอานี้เดี๋ยว
มีหนึ่งคนเชื่อผมป่ะพี่เชื่อเชื่อมันในตัวผมเลย กูเลยไม่มีหรอกไม่มีหรอก แล้วพี่บอกว่าไม่มีหรอกพี่กดกี่ครั้งก็ได้
จริงอ่ะ จริง
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
One enemy remaining.
เฮ้ย
พี่
แชมเปี้ยนด้วย
ไม่ได้หากูมันยิงกูไม่โดนเลย
ขโมยขโมยขโมย เฮ้ยกูตกใจจริงไงสัตว์อยู่ๆก็วิ่งมา
เป็นนักสู้อ่ะแต่ว่า
มิดว่ะ
แล้วมันจะปาระเบิดที่อะไรอย่างนี้ล่ะ
เมมเช็คกระดาษให้หน่อย
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไง ไม่ตาย
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
ไม่ตายแต่กูจะตายแล้วเยอะเยอะ
ไม่ผมมีฮิวอยู่
อย่าหิวอย่าหิวอย่าไปหิวเขาอย่าไปหิวเขา
Spike down.
ฮิวฮิวฮิว
กูได้ Sheriff ไปเอาตัน
Healing you.
ไปหิวทำไมแล้ว ระเบิดอยู่เนี่ย
ไม่ตายสามสามก็
โอ้ โยน เอ้า
เอ้า เอ้า ตรง
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วตัวไหน
โยนเหมือนกูนั่นแหละ กูไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว มึงโดนโรเมนเหรอ
เออกูไม่ได้โดนไปกูโดนแชมเบอร์
เออแต่กูโดนโรเมน
กาก
พอเราคือ
เราคือผู้หู
One enemy remaining.
ร้อยโตเก็บเอเมกาคิวเนี่ยพี่โตตรงนี้คุณโตผมติ๊กบอกตรงนี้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  เกี่ยวบ้าคุณโตคุณ โตหันขวาไปเจอเลย
Thirty seconds left.
แต่เร็วแต่เร็วแต่เร็ว
เข้าเอแล้ววางเอแล้ววางเอแล้ว
แหมขับโดนแล้วผมผมขับโดนเช็คให้คุณโต
ท้ายคุณโตอยู่หลังอ่ะผมว่าอยู่ฐานคุณโตอยู่ฐานแน่ที่ผมป่ะ
อยู่
ไอ้คุณโต
เมื่อกี้โดนโรเมนยิงขาน่ะ หลังหักเลยเมื่อกี้
หันขวาคุณโตคนขวาเชื่อผมอย่าซ้าย
โอ้ย
Ten seconds left.
เรียบร้อยหลังหักเลยเหี้ย
ไก่
เอ๊ะแบบนั้นเอ๊ะแบบ เฮ้ยอยู่สิ
ตัน มึงรู้ไหมทำไฮไลท์ไงดีที่สุด
ซ้าย
อ้าวโดนเฉยวัด
อะไรวะน่ะ
กูได้ไฮไลท์ละ
อะไรวะ
ต้องต้องแม่งโป
ไม่ผมผมยิงมั่วๆไม่รู้ว่าจะอยู่งั้นก็แค่จะยิงตามที่คุณมีมยิงแค่นั้นเอง
โป
<laughs> แล้วมันดีดเข้าหัวเลยนะ
มีโปรเกินไป
เราเล่นแบบ
พี่วิม
ผมจะเล่นแบบเหมือนไอ้ตันเมื่อก่อน
พี่วิมขอ Sheriff หน่อย
ไม่ครับ
โอ้ยพี่วิมกดขอไปเลย Sheriff อะอย่าไปเจอเลย ไอพี่ทิ้งไปเลยเออ
กูจะไล่อัพ
ไลท์อัพโอ้ยอย่าหายนะ
ทุกคนจะมาเห็นไอ้ตันสมัยก่อน ยิงโดนทุกเม็ด
ไปช่วยเขาก่อน ดูผม line up นะดูดูผม
พูดตรงนี้
line up นะ
แล้วเหี้ยระเบิดไปแล้วยิงไปแล้วอุ้ยท้ายเหี้ยไม่โดนใครสักคนเลยไม่เอานะพี่น้อง เออเป็นการวางกันซ้ายตัวเองได้ดีมาก
เดี๋ยวคน
ไม่มีใครทำแล้ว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 อันนั้นด้วย ไม่มีใครอยากจะทำ
เอาแล้วใครป่าแล้วเข้ามา
<laughs> ไอตันเลยไอตันเล่นเลสอะ
ไอ้สารเล่นหวย
ไม่ได้ปลา
มาหาแม่
มึงโยนมันก็บอกกัน
ไอ้บีแม่งเดินหลงไปอยู่
อันมันเจ็บมากเลยเฟดอะ
ตรงไหนเช็คติ๊กดิ
โยนลงไปโยนเลยโยนปืนไปโยนปืนไป
ไปเลยตัน
เอาเหี้ย
อ้าวโดน
เหี้ยแล้วนะ ย้ายซ้ายแล้วย้ายซ้ายแล้ว
ไอ้ไรมึงเนี่ย
มันโดนธนูพี่ฆ่าตาย
อันระวังตรงนี้ตรงนี้หลังหักโคตรบ่อยเลย
Spike planted.
ย้ายซ้ายย้ายซ้ายแล้วย้ายซ้ายแล้วย้ายซ้ายหนีแล้ว
เอเอ
นั่น เออะไปก็เลยก็ไปข้างล่างข้างล่างคนหนึ่ง
Come on let's go ใช่เอ
ข้างล่างคนหนึ่งข้างล่างคนหนึ่ง
ตันกลัวมึงอ่ะ
ข้างล่าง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 เราข้างบนเราข้างบน
ตันกูตันกู อุ้ยร้อยสิบสี่โคตร
One enemy remaining.
มาแล้วข้างๆผมเลยข้างขวา ได้ตัวเอง
ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าถ้าพักไม่ว่านะบอกไปก่อนแม่กูจะพักข้างนอก
ใครมันจะมาอัดตอนนั้นโอ้โห
วันนี้แม่ผมแม่ผมโก
เอาดิวะเอาดิวะเอาดิวะ อืมมาดิ
มีเยอะมาก
มีเยอะหาอะไรสีเยอะจัง
Spike down, attacker spawn.
ไปช่วยคุณโตดีกว่าคุณโตผมกำลังไปซ้อนหลัง คุณโตไปเลยคุณโตไปเลยคุณโตไม่ต้องกลัวคุณโตคุณโตดูผมคุณโตดูผมดูผมดูผม คุณโตคุณโต
One enemy remaining.
มันอยู่นี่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  ไอเฟดมาวอลแล้วคุณก็กระโดดขึ้นไปดิ รอรอรอคุณบีม
ตรงนี้เลย
เออได้ได้ได้
เฮ้ยไม่ฮะต้นหัวฮะแม่ง
แม่
เออ
ไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่
โตแรกฟิล์ม
ตันดูกูใช่ไหมตัน
Spike planted.
พี่ซื้อออฟมายอดเลยพี่เกมไม่สุดยอดไม่มีคนอยู่
ไม่ดู
พี่ไปซื้อไปตั้งแต่ตาที่แล้ว
มาไปช่วยเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนให้ทุกคนลงมาข้างล่างกันเลย
อุ้ย เหี้ยได้ เรื่องการเรียน
ไปละ
อยู่ล่างนี่อยู่ล่างเลย
ได้ได้
ไปล่างไปล่าง
เราผมสัมผัสได้ว่าผมไม่สามารถ
โอ้
One enemy remaining.
ไปไปไปข้างในข้างใน
อ่าเรียบร้อยตกไปตายเหมือนเดิม
เฮ้ยไฮไลท์
ได้แอดนะได้แอด
ไฮไลท์ลงคลิป
พี่ชุบผมพี่ชุบผมพี่ชุบผม
ไม่ต้องชุบเฮ้ย ว่ามันแปลกๆว่ะ
เฮ้ย
กูว่ามันแปลกๆว่ะ
Switching sides.
พี่ขอ Sheriff เลย
If you're not a good shot today,
ก็มีเป็น skin Sheriff ด้วยเหรอ
other ways to be useful.
โอ้โหมีเป็นชาติ
ขอหน่อยคุณมิวขอหน่อย skin Sheriff อ่ะ
ใน Sheriff อ่ะ
คุณมิวขอ skin Sheriff หน่อยกดขอมาเร็ว อ๋อมี skin Sheriff เหรอผมเพิ่งรู้
ไอ้โจโจมา
แล้ว
ดูผม line up นะดูผม line up ดูผม line up
นี่พี่ก้องพี่ก้อง
หืม
มี line up เลยพี่เอาปะ
เฮ้ยไม่ต้องแล้วนี้กูตรงนี้
ไม่ ไม่ไปตรงตรงนี้ดูผมดูผมผมผม ผมเคยไปตีฮอนมาแบบ archer มันยิงแม่นมากเลยเว้ยเดี๋ยวผมยิงให้ดู line up อะ
มันคนละเกมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม line up ไปดูว่าเดี๋ยวพี่ผมกับพี่ดูก่อน
ดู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 
Scanning ahead.
ต้องปาระเบิดทำไมวะ
นี่
line up
เออ
อย่างตึงเอ้ยเจ็ดเจ็ด
ตาม
ตายหิวหน่อย
กูตันเยอะจัดเลย
ไม่เสกเวลามาควักปืนมาควักปืนไม่ควักช้าเลย
ระวังลูกซองนะบีม
ปอนตรงหัวแล้วกระสุนโค้ง
นี่ไงดีดเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งเฮ้ยเหมือนข้างหลังจะมาว่ะตรงเนี้ยคุณคุณบีมช่วยช่วยเล็งหน่อยคุณบีมตรงผมตรงผม
Right here.
One enemy remaining.
Three gone.
มันมานานแล้วมันยืนมันยืนรอแล้ว
Revealing area.
บนตันขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเดินตรงไปเลยกลัวอะไร
Last player standing.
ตามมันมันจะกลับมาดูหลังสามสองหนึ่ง
<laughs> ลวงตายเลยนะศพล่วงไปข้างล่างแล้ว
ตันโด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 นตาย
มันหลับพี่
ตัน
What do you say, drone? Ready to stretch your wings?
เฮ้ยมันต้องเอากระบอกนี้ไปยิงเว้ย
ตันคอนเวอร์เวอร์
บีมเชอริฟเลยดิ
ตันโดนดี
เฮ้ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน site กันไหมเปลี่ยน site กันไหมนี่จะเข้า A ต่อ
ตันโดนไหม
อยู่ไปแล้ว
ไหน
อยู่คนบางคนอ่ะที่ชื่อไวเปอร์อ่ะ
เอ้า
Scanning ahead.
อ่ะแค่ไวเปอร์
เอ้า
ใช่เองออก
ยิงไม่ถูก
ตันไม่คุณเล่น
มีปืนอยู่มีปืนตามมาตามมา
ต่อฮิวหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไป
Right here.
แล้วเราจะไม่เข้าตามคนอื่น
Take flight.
เช็คข้างบนให้เช็คข้างบนให้ทำไมโดนมันบินไม่ขึ้นวะโดนอ้วนขึ้นอ๋อตันเพื่อตันเพื่อ report เลยลบลบเพื่อนแล้ว report
Scanning ahead.
One enemy remaining.
ฮ่าฮ่าเว้ยฮ่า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 
ปืนของพ่อปืนของพ่อปืนของพ่อ
No more proposal.
โอ้ล้าจัดอ่ะ
ร้องล้านตัวเองยิงไม่โดนตั้งหาก
อุ้ยเชอรี่ใครอ่ะเชอรี่คุ้นๆอ่ะเชอรี่ใครอ่ะพี่โตเชอรี่ใครอ่ะคุ้น
พี่พี่พี่ขอขอเชิญด้วยหน่อยพี่พี่ขอเชิญ
คุณโตเราไปแฟงกันดีกว่าว่ะนี่ผมจะเอาปืนนี้ช่วยคุณแฟงไว้คุณโตผมรู้ ผมทำได้
พี่ผมให้ปืนพ่อพี่พี่ผมให้ปืนพ่อผมให้ปืนพ่อผมให้ปืนพ่อ
เยี่ยม
เอ้ยเดี๋ยวผมจะได้เชิญด้วยเก่งโชว์
แก่
แกล้งหลอกสแกนไปเอดีกว่าแล้วเราจะเข้า C กัน ตีคุณภาพ เออ กูยังไม่ได้ถ่ายภาพเลยนี่หว่าด่านเนี้ยเราค่อยได้
Revealing area.
โอ้นี่กายวะ
เต็มเต็มเต็ม
ย่ำกำหม่อม
คนตาย
เข้าไปทำไมก็ไม่รู้
ก็ไม่ดีอ่ะ
โอ้โหร้อยสามสิบสี่
แง่
นี่นี่
ขวาตรงไปขวาย่ำกำหม่อมเรียบร้อยแม่แม่
เสียวหลังเข้าอ่ะ
ต้องเสียวเขามันมาแล้วตัว
เจ็ดร้อยสามสี่นะ
ยัดตกก็ตาย พิมพ์วอร์มหลอกวอร์มหลอกเข้าสโมกวอร์มหลอกเข้าสโมก
Last player standing.
ขวามา
โอ้โหไอจงตายเยอะที่สุดในเกมเลยโอ้
แน่เจ็ดไงเท่ากับไปตัน
เอาเยอะแปะแปะ
ไอ้ตานั้นไงที่ที่
มานี่มานี่มานี่มาถ่ายภาพมาถ่ายภาพ เออลืมลืมลืมส่งรูปเก่ามายืนไว้ก่อน ขอส่งรูปคิวยี่สิบตัววะ
เข้าหลังเข้าหลังเข้าอยู่หลัง
Revealing area.
โอ้ยไปโดนหัวไอ้
ตัวเฮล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 เร็ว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 สวยมีมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวตัวฮิวฮิวผมได้ไหมฮิวผมได้ไหม
เข้าเจ็ดเข้าเจ็ดเข้าเจ็ดเข้าไปแล้ว
ติดไฟ
ระวังหลัง
อยู่มุมเกียร์นั้นได้
Last player standing.
ทำไมสไปไปอยู่มุมนั้นได้
ไม่รู้
เซฟเถอะ
อ่ะ
Shock dart.
One enemy remaining.
โอ้ย
ไง
ไอ้กูโดนแล้วกูยังไม่ได้ยศใหม่ด้วยพี่ไปยังไม่ทำ
You want to play? Let's play.
ไงพี่กูอยู่มากินกินเวลา
Revealing area.
เอ้า
ไอ้เหี้ย
what the
อะไรอ่ะต้องอะไรอ่ะ
เหี้ย
Shock dart.
โอเมนอยู่ข้างใน เล่นไม่สนอะไรเลยตักตีเลยตัก
โอ้โหเป้าตรง
ไม่โดนด้วยอะไร
หลังเข้าปะ
หลังหลังแชมเบอร์ร้อยยี่สิบ
ตรง
เข้าไปติดพี่เข้าไปติดได้ปะมันอยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายทางนี้ทางนี้ เอาพี่เราเข้าไปเลย
Scanning ahead.
ไม่ต้องใช้อันตีหรอกเก็บเก็บเก็บ
เอ้า
One enemy remaining.
วางเลยคุณผมคุ้มกันได้ วางอย่างนี้
ว่าไงเขาว่าไงแบบมาเสิร์ฟแล้วไงมาเสิร์ฟแล้ว
ตายแล้ว
โอ้เยโด
ตาย
จุ๊บด้วย
ตั้งวอล
ชุบมันชุบมันมันตายมันจะได้พอเท่ากันพี่ชุบมันเลยชุบมันเลย
พี่พี่รอ
โอ้ยกูวิ่งกูวิ่งติดกล่อง แล้วมันตายอยู่ที่เดียวกัน คุณโตชุบคุณโตชุบ
จุ๊บผมจุ๊บผมคุณโตจุ๊บผม ตายแล้วตอนเนี้ย
My ult is ready.
ไอโดนแค่
ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่อันติยันเลย
One enemy remaining.
อยู่ไหน
ไอ้มันโอพีโอพีอยู่นี่อยู่นี่ที่ผมติ๊กอะอย่าติยันเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
Attackers